เฮ้ยมันเติมมันเติมนะมันเติมไฟนะ
กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มานะกลุ่มใหญ่มา
ไม่ ก็ไฟแม่งไฟ อี เอ็ม พี อยู่ที่ใครกับ อี เอ็ม พี อ่ะ
จะหมดแล้วว่างผมหมดแล้วว่ะ
อี เอ็ม พี หมดแล้วเหรอ
อี เอ็ม พี วันนี้เรายังไม่ได้แลกเลยปะใช่ปะ
โอเคมามานั้นก็นั้นก็ตามมาเลยมาไอ้ตั้งโซนเลยดิปะ
ตามตรงไหนพี่มา
มานะเพื่อน
มาแล้วมาแล้วนะ
เฮ้ยมาเลเวลล่างนี่
ให้กลุ่มใหญ่ขึ้นมา
ตายตายพี่ภูมิตาย
ไอ้ภูมิตาย
มันหน่อยยิงมันหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยลงมารวมเล่นหน่อยมารวมเล่นตรงหน้าเลเวลมารวมเล่นหน้าเลเวลอยากกระจายอยากกระจาย
ถ้าเราจะลงเราจะลงเราลงตรงป้อมนะพี่บอล อุ้ย
เอ็ม พี อ่ะเพื่อนโดนเพื่อนกันเอง เอ็ม พี มัน เอ็ม พี มันนะ
เอ็มพีมาได้เอ็มพีมา
มาเปล่ารถไฟปืน
มาแน่นอนมาแน่นอนฟังฟังมาแน่นอน
โดนกดนะโดนกดขัดโดนกดขัดนะ
ตายมันตายเอาเอาไปทอด
แอบเอาแอบเอาแอบเอาแอบ น้ำปีนขึ้นไปน้ำน้ำปีนขึ้นไปไว้ข้างบนอ่ะ
เริ่มน้ำมันมาเริ่มน้ำกลุ่มใหญ่มันมากลุ่มใหญ่มาแล้ว
เราไม่ได้ตรง เอ็ม พี นี่มาได้ตรง เอ็ม พี เราไม่ได้ตรง เอ็ม พี นี่มาดิ
เอ็ม พี นะ
มาตรง เอ็ม พี มาตรง เอ็ม พี มาเร็ว
บอกแล้วนะ
ไม่หลบกบกบตีกันพักกบตีกันพัก
รถกบรถกบรถกบยิงหน่อยรถกบ
รถกบรถกบรถกบ
เอาเอาศพไปเลยศพไปข้างในเลยข้างในเลยวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเลย
ซ้ำหน่อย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 
รีบปิดเลยรีบตามรีบปิด
ในเรเบลจะพังแล้วคนในเรเบลจะพังแล้ว
พี่พี่โจ๊กเอาไปดิ้นกันพี่โจ๊กหลังร้านนะ
ปืนปืนใครขึ้นไปบนสะพานทั้งสองคันได้ปะ
แวะไปบนสะพานสองคัน
เดี๋ยวพวกมันอยู่เลเวลด้วยเหรอ
มาคันนี้มาช่วยคันนี้
พวกมึงอยู่ไหนอะพวกมึงอยู่ไหนมาที่นี่มาตรงนี้ด้านในดิไปเติมแล้วนะ
มาแล้วนะมาแล้ว
แยกมาอย่าแยกแยก
เออมันจะมาก็ให้มัน
นี่ใครอ่ะไทยคานใครอ่ะ โอเคโอเค
ปืนหาที่ยืนยิงฟรีได้ป่ะตามตึกอ่ะขึ้นได้นะ
มันมามันมาแล้วมันมาแล้วลงลง
กัน
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
มาเลเวลกันลงเลยหน่อย
ยี่สิบขาวยี่สิบขาวนี่ยี่สิบขาวเนี่ยลงลงลง
วง อี เอ็ม พี
มันจะมาแล้ว
เฮ้ยเบอร์ขาวมันยิงฟรีอ่ะ
เราส่งเพื่อนมาข้างหลัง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 
เฮ้ยมีรถขึ้นรถหน่อยมีรถขึ้นรถหน่อยเพื่อนปืนอ่ะ
เฮ้ยทางขึ้นเลเวลสองตัวทางขึ้นเลเวลสองตัวช่วยกดหน่อย
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะนะอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่ามันรู้นะ
อย่ากระจายกัน
ขึ้นไปดิเพิ่งขึ้นไปอย่ามันรู้
ให้มันรู้แล้วเอาเอาปืนดักข้างบนไว้คนหนึ่งเลยนะมันจะปีนขึ้นไปเอาศพก็ยิงคนเอา
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไทยคานไทยคานทำไทยคานทำเลเวล
หลายๆที่เลยอย่า
พี่เกตเอารถมาพี่เกต
เดียว
เลเวลทางขึ้นเลเวล ทียี่สิบอีกคันหนึ่งทียี่สิบมาทียี่สิบ
ตรงทางขึ้นเลเวลมันอยู่ตรงทางขึ้นเลเวล ฟ้าใจเย็นๆเราเราจะไม่เรียกเพื่อนไปแต่ฟ้าเราต้องอยู่ตรงนี้แต่ฟ้า
เพื่อนเพื่อนเราเล่นไปนะมาเล่นมาเล่นตรง อี พี มาเล่น
มันไปเก็บเพื่อนตรงนั้น
เฮ้ยมันอยู่ตรงหน้าเลเวลอ่ะมันอยู่หน้าเลเวลอ่ะเฮ้ยมันอยู่หน้าเลเวลแล้วนี่
ตัวปืนนะ
ตรงนี้มา เฮ้ยมันไปเพื่อน
มันลงมานะตรงนี้พีมันลงมานะ
มาเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ ดำมันนะแต่คันดำมันนะ
ไปด้าน
โดนตามหน้าเลเวลเลเวล
กลับไปเยมีกลับไปเยมีเออกลับไปเยมีเออกลับ
เยียอยู่เยียอยู่
ไปเยมีแรก
อี พีเข้าวนพีกลับกลับไปเล่นตรง อี พี ข้างหน้าทางเข้า
เฮ้ยมันห่อเพื่อนเราเหรอ
เพื่อนมันกดนะเพื่อนมันไปยิงอะพี่ครับ
มันล่วงละล่วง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 มันล่วงเอ้ามันไม่ล่วงอ่ะ
เพื่อนเราไว้อ่ะ
คนตายสองตัว
เอาไว้ขึ้นรถไว้ขึ้นรถได้ป่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นสะพานเปาขึ้นสะพาน
ปืนข้างหลังรถอ่ะ
มี มีเอ็มพีนะ
หลังมารวมกันนะเว้ยเพื่อน
ตกตกตก
รวมกันไว้นะ
ไอ้กูกูปัก เอ็ม พี แล้วปัก เอ็ม พี แล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกูปักแล้ว
เฮ้ยจะเล่นตรงไหนอ่ะ
รถต้องเยอะกว่านี้
เห็นป่ะ
มันมันรถเยอะกว่านี้ได้แยกกันนี้เลิกเล่นหน้าเลเวลนะเว้ย
ไปไปเล่นตรง อี พี
ตรงป้อมหน่อยมาเล่นตรงป้อมนี่จะเล่นแยกกันไหม
ไปตรงนู้นโซด้านหลังโซ
ปืนปืนไปช่วยเพื่อนบนสะพานไม่เล่นแล้วออกมาบนสะพานออกมามาช่วยเพื่อนรอบนอก เฮ้ยมันเป็นกำลังไปเอารถประมูลนะ บนสะพานมันกำลังมันไปเอารถประมูลใช่ไหมมันกำลังไปเอารถประมูล
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเล่น อี พี อี พี เพื่อน
ยิงให้หน่อยนะเลเวลยิงให้หน่อยนะเลเวลอ่ะ
ขึ้นรถนะเลเวลยิงให้หน่อย
หน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
จับประมูลหน่อยได้ป่ะเห็นป่ะ เฮ้ยประมูลประมูลประมูลมันอยู่ใกล้กู
เฮ้ยหน้าเลเวลมันล่วงหมดแล้วสามตัว
ว่าว่าวังตาในซอกข้างหลังเลเบลไอ้เหี้ยกูลงไปชุบไม่ได้มันมีสองคน
ยิงรถแท็กข้างหลังบ้านเราหน่อยดิ
แท็กแท็กหลังบ้านมันยิงฟรีพี่
บ้านมันยิงฟรีนะยิงฟรีมากนะ
ฟรีนะตรงเนี้ยตรงป้อมยามมามันมาลื้อศพสามสี่ศพเลย
ป้อมยามมาเพื่อนปืนบอลมาช่วยยิง
ป้อมยามป้อมยามป้อมยาม
มาพี่มาหน่อยมา
ทีมมาอุ้มหน่อยกูบัฟทีม
ศพหน่อยพี่ค่ะทำศพหน่อยศพหน่อยได้ปะ
พี่ปล่อยกูเลย
แยกไปเลยได้ปะ
ที่เดิมทีมกูบัฟทีมกูบัฟ
มันลื้อหมดเลยแพนกักไปข้างบนแม่งมันก็รู้
ตกตกตกแล้วตกหมดแล้วนะมันลื้อหมดแล้วนะมันลื้อหมดเลย
หมดแล้ว
เล่นกลางเล่นกลางได้เล่นตรงกลางได้ใจ
มาอุ้มตรงที่เดิมแล้ว
ไปมาหลังบ้านมาหลังบ้านเราดิ
เนี่ยปืนบนรถอ่ะ
ใครขับชนรถมันออกไปสิปะ
ไปไหนดิยิงตัวกลางไปไหนมันจะตกเพื่อน
หาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยมันตายเยอะมันตาย
ไอ้ข้างหลังไฟมาเอาเพื่อนหน่อยมาเอาเพื่อนหน่อย
ทำศพทำ
ขึ้นรถมานี่มานี่ขึ้นรถแพ้ ข้างหลังไฟเห็นไหมข้างข้างเลเบลอ่ะ
คอนเทนเนอร์เยอะนะ
ผมมาเอาก็ได้ครับ
เพื่อนมาทางฝั่งป้อมยามหน่อยได้ไหมปืนเราอ่ะ
มันยิงเยอะแล้ว
มันรีหมดมันรีหมดแล้ว
มันสี่นาทีไม่ได้นะ
กลางไว้แต่
เพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อนสี่นาทีนะสี่นาทีไม่ได้นะ
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเร็วเร็วรู้ไม่ได้แล้ว
มาป้อมยามหน่อยมาป้อมยามหน่อยมาป้อมยามหน่อยเว็บซ้ายอยู่ป้อมยามเว็บซ้ายอยู่ป้อมยามมาป้อมยามเลยมาป้อมยาม
ปืนปรับปืนยิงปืนรถเขาด้วยดีสามคันเลยเล่น
ปืนบนรถมากกว่านี้เพื่อนปืนบนรถขอมากกว่านี้ไม่พอปืนบนรถไม่พอ
พี่โจปืนหลักซัพพอร์ตฮัลโหล
เอามาแค่สองศพนะ
กูเห็นมีแต่รถมันเนี่ย
ผมผมตายปะ
ปืนนะปืนนะ
ขึ้นเลยนะแต่เราเยอะนะแต่เราปืนเรา
ไปกลางกันเลย
บนรถอีก
ไม่พูดกูกดไว้อยู่ไหวเพื่อน
ปืน
กูยิงให้อยู่ยิงให้อยู่เอาดิ
มันปีนไปเอาศพข้างบนเนี่ยหมดเลย
มันปีนเอาตบเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมาเล่นผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเล่นด้วยกัน
ใจเย็น
ผมฝาผมฝา
ไม่เป็นไรขอเล่นด้วยกัน
โดนซ้ำโดนซ้ำนะกันไว้ ผมเล่นเลย มันไปเอาศพเพื่อนมาเพื่อน
เดี๋ยวกูจะปัก อี พี ร้านโล่งนะ
เฮ้ย
ปัก อี พี ร้านโล่งนะ
ใจเย็น
เอา อี พี
กูมามามาปิดตัวชุบซ้ายมือ ซ้ายมือ กูมามาปิดตัวชุบภูมิ
เฮ้ย อี พี ร้านโล่งแล้วเอาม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 าเข้ามาเข้ามา
ออกไปวิ่งออกไปข้างข้างคนนึง
เอา อี พี มาเอาเอาใส่ อี พี ไว้เอาศพมาใส่ อี พี ไว้เอาศพมาใส่ อี พี เอาศพมาใส่ อี พี เอาศพมาใส่ไว้เอาศพมาใส่ไม่ต้องแยกแล้วเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาใส่ อี พี แล้วเล่น
สามนาทีรีบหน่อยสามนาที
ใส่ใน อี พี ไว้เอาศพมาใส่
รอรอได้รอได้อีกมันยี่สิบอ่ะ
ด้านหน้าเลเวล
ถึงยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยซับข้างหลัง
ไปทางไหนเห็นปะ
แล้วเห็นแล้วพี่พี่ลุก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 มันลงมันลงไปพี่ลุกพี่ลุก
พี่ปืนไม่ดีพี่จะโคมันจะแค่ เปิดดำ
มาตกมาตกไอ้บอลมาตกหน้ามือเห็นปะมาได้
ไอ้ปืนคุมไว้นะตรงนี้คุมไว้นะพี่จะไป
ที่มันขึ้นตึกไปปล่อยมันไปมันลงมาไปไหนไม่ได้
อุ้มให้อยู่เนาะ มาจุ่มมาจุ่ม
ปืนปืนกลับมาตัวอีพี
มาจุ่มชุบนะมาจุ่มชุบตรงนี้
ยกศพดิยกศพดิมาช่วยยกดิ
ปืนเราอยู่ตรงอดัมไหม
เห็น มันเอาเพื่อนเราไป
ยกศพหน่อยเหรอ
มีปืนตรงนี้คนนึงนะโกดัง
มันอยู่หน้าหน้าเบลนะ
ด้วยกันนะขอเล่นด้วยกัน
อีกสองทีต้องห่อ
ใจเย็นมันที่เอ็ดนู่นเอ็ดสองนู่นเผื่อเยอะ
พี่พีเก็บของหน่อยพี่พีมันมีตัววิ่งออกเนี่ย เยอะอยู่นะ
เฮ้ยมึงมึงมึงตอนหน้ามึงไปซ่อมรถแล้วเตรียมห่อเลยเตรียมรถเตรียมห่อเลยเวลาเวลาเลยเวลาเลย
รถนะต้มรถนะ
เตรียมห่อซ่อมรถเตรียมห่อ
ไม่ไหวถ้าไม่ไหวต้องลากลากเข้าเลเวลนะเพราะตำรวจจะเข้าเลเวลไม่ได้
มีมีห่อกันไหมมีห่อกันไหม
ตอนนี้
มีห่อป่ะขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย ขอห่อมั่งพี่ขอห่อมั่ง เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งมีห่อไหม
รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ขอห่อหน่อยเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง
ห่อเลยห่อเลย
เก้าห้าหนึ่งห่อเลยห่อเลยเพื่อนบอกให้ห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
เก้าห้าหนึ่งได้แล้วไหนต่อได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้หัวขาวมึงกระโดดลงมา
ใครไม่ห่อมึงห่อไปเลยตรงนั้นน่ะมึงปล่อยปล่อยศพมันก็ปล่อยไป
รถใครอยู่
ขึ้น เอ็ม เค เค มาแก้นะครับฟาเตสเดินยังเดินยังดี
ไปไปเทสแลดเห็นป่ะ
ไล่หน่อยไล่หน่อยหน้าเลเบลหน้าเลเบล
มีห่อป่ะมีห่อห่อมานี่เดี๋ยวห่อให้
มานี่มานี่ห่อมานี่ห่อ
ใครใครมีคอขึ้นรถไปก่อนอ่ะใครมีห่อ
รีบรีบรีบ
มันจุนแล้วมันจุนแล้ว
มันล่วงล่วงล่วงจะล่วงแล้ว
พี่มันตีเอ็มพีเมื่อกี้ควันขึ้น
ตุยตุยตุย
ตึกนี้อ่ะบนตึกบนตึกมันอยู่บนตึกกันอ่ะเห็นปะ
ตึกไหน
สองตัวเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งแล้ว
ห่อก่อนห่อก่อนยังไม่ทัน
มีห่อมาห่อรถขึ้นได้ป่ะมีห่อ
ห่อแล้วขึ้นรถเลยห่อแล้วขึ้นรถเลย
มามามาขึ้นขึ้นตึกไปเห็นตึกปะตึกตึกข้างหน้าตึกข้างหน้าปะ
มันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกนะ
ตึกไหนบอส
เนี่ยตึกที่มันปีนขึ้นไปเอาเพื่อนอ่ะ
เออบนตึกบนตึกบนตึกสองตัว
ชุบเลยนะไอไอโรมิโอไล่ชุบกูเลย
เอาขึ้นที่ขึ้นเอ้ยเนาะ
อยู่หน้าเลเบลมันอยู่หน้าเลเบลมันอยู่หน้าเลเบลมันอยู่หน้า
ซิลินออกมาแล้ว
มาหน่อยมาหน่อย
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
เกตเกตตาม
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
มาหน่อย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 
ไม่ลงไป
หน่อยมาช่วยพี่เกตหน่อย
เดินอยู่เดินอยู่
บอลมาส่งไหมพี่บอล
ตัวนึงกดให้ผมอ่ะ
ใครมีใครไม่มีรถเปล่าห่อใครมีห่อไม่มีรถเปล่ากูจะรับ
พี่หลังอยู่ไหนพี่
บอลมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนละ
ไม่มีห่อปะเนี่ย
มีห่อบ้างห่อดิพี่สายฟ้า
ห่อกันหมดยังห่อกันหมดยัง
ไม่มีไม่มี
ห่อพี่สายฟ้าบ้างห่อพี่สายฟ้า
ติดกำแพงไปพี่ส่งไป
ไว้พี่เกตสวย
ให้มันเอากูเดี๋ยวไอ้รถกระจอก
ห่อเลยห่อเลยห่อทันปะวะ
ไอ้ผมมีรถอยู่มีรถอยู่
มามาเอาถุงห่อห่อห่อไหมมีถุงห่อไหม มาพี่ห่อให้
เลยห่อเลยเลยห่อเลย
เลเวลคนนึงเฮ้ยมันอยู่เลเวลคันนึงมาได้ปะกูยิงมาตกแล้ว
ยังอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เบลเลยเลเวลเลยเลเวลเลย
ไว้กดไว้กดไว้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีใครห่อได้ไหมพี่แทนผม
ห่อไปแล้ว
ให้เพื่อนเลยเอาไปให้เพื่อนเลย
ห่อไปแล้ว
มาช่วยตัดตำรวจให้หน่อยได้ไหมที่ถือศพอยู่อ่ะจริงๆนะ
ไม่ทันก็ห่ออยู่
มีอาชีพป่ะมีอาชีพก็เปิดมาเลยเปิดยืมตำรวจเลยมันเข้ามาเลยรีบมีอาชีพเปิดเลย
<laughs>
ยิงไว้ยิงไว้พี่
มาช่วยตรงไอ้ที่แลนส้มได้ไหมฮัลโหลมาช่วยแลนส้มได้ไหม
ไปเผาอะไรเงี้ย
เคสเนี่ย
ใครใครรู้ว่าหายไปเดือนต้นแล้ว
หนักเมาหนักเมาอะไรอ่ะ
พี่อยู่ไหนพี่
วันนี้วันนี้
มีห่อไหมคนนั้นอ่ะ
ห่อไปยังเล็ก
ไม่ได้เอ้ยใครตบออกมาพี่
สาม